รถถัง M4A3 Sherman ปี 2017 เป็นสัญลักษณ์ที่โดดเด่นของประวัติศาสตร์สงครามโลกครั้งที่สอง ซึ่งกลับมามีชีวิตอีกครั้งในยุคปัจจุบันผ่านการบูรณะอย่างพิถีพิถันและความชำนาญด้านวิศวกรรม แม้ว่า M4A3 Sherman ดั้งเดิมจะเป็นรถถังหลักของสหรัฐอเมริกาในช่วงสงคราม แต่รุ่นปี 2017 ไม่ได้เป็นรุ่นผลิตใหม่แต่เป็นรถที่ได้รับการบูรณะหรือจำลองขึ้นใหม่ โดยมักถูกดูแลโดยพิพิธภัณฑ์กลุ่มนักแสดงย้อนยุคทางประวัติศาสตร์ หรือผู้สะสมส่วนตัวรถถังนี้ทำหน้าที่เป็นสะพานเชื่อมระหว่างอดีตกับปัจจุบัน แสดงถึงความอัจฉริยะทางกลและมรดกแห่งสนามรบของรุ่นดั้งเดิม M4A3 Sherman เป็นหนึ่งในรถถังที่ใช้งานอย่างแพร่หลายที่สุดของอเมริกาในสงครามโลกครั้งที่ 2 ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เบนซิน V8 Ford GAA ที่เชื่อถือได้และติดตั้งปืนหลักขนาด 75 มิลลิเมตร หรือ 76 มิลลิเมตร การออกแบบเน้นความเรียบง่ายความคล่องตัวและความสะดวกในการผลิตจำนวนมาก สิ่งที่ทำให้รุ่นปี 2017 โดดเด่นคือความทุ่มเทของนักประวัติศาสตร์และช่างเทคนิคที่บูรณะรถถังให้ตรงกับสเปคดั้งเดิม หรือปรับปรุงเพียงเล็กน้อยเพื่อความปลอดภัยและการใช้งาน มักติดตั้งเครื่องยนต์ที่ใช้งานได้จริง ปืนจำลองที่ขยับได้และภายในที่ได้รับการบูรณะให้เหมือนยุคสงคราม ในปี 2017 รถถังเชอร์แมนรุ่นนี้ปรากฏตัวในงานแสดงยานพาหนะทางทหาร ขบวนพาเหรดและกิจกรรมย้อนยุคในยุโรปและอเมริกาเหนืออยู่บ่อยครั้ง การได้เห็นรถถังเชอร์แมนขับเคลื่อนด้วยตัวเอง พร้อมเสียงล้อเหล็กกระทบพื้นและเสียงเครื่องยนต์อันทรงพลัง เป็นภาพที่สร้างความตื่นเต้นและความเคารพต่อทหารที่เคยใช้มันในสนามรบ นักสะสมและผู้บูรณะมักทุ่มเทอย่างมากในการค้นหาชิ้นส่วนแท้ บางครั้งต้องเดินทางไปต่างประเทศเพื่อหาอะไหล่หายาก กระบวนการบูรณะมักใช้เวลาหลายปี ต้องอาศัยการวิจัยการสร้างชิ้นส่วนขึ้นใหม่และการตรวจสอบประวัติอย่างละเอียด MCA 3 ปี 2017 ไม่ใช่แค่เครื่องจักรแต่เป็นอนุสรณ์เคลื่อนที่ที่เก็บรักษาไว้โดยผู้หลงใหลในประวัติศาสตร์ ความสำคัญขององค์การบูรณะเหล่านี้อยู่ที่คุณค่าทางการศึกษาและการรำลึกถึง พิพิธภัณฑ์ใช้รถถังเหล่านี้เพื่อให้ความรู้แก่ผู้เข้าชมเกี่ยวกับสงครามหุ้มเกราะ การออกแบบกลไกและบทบาทของเชอร์แมนในยุทธการต่างๆ เช่นนอร์มังดี อิตาลี และแปซิฟิกกลุ่มนักแสดงย้อนยุคและองค์กรทหารผ่านศึกใช้เชอร์แมนเพื่อเป็นเกียรติแก่ผู้ที่เคยรับใช้ชาติ โดยมักเปิดโอกาสให้ทหารผ่านศึกได้สัมผัสและขึ้นนั่งบนรถที่เคยใช้จริง สุดท้ายแล้ว MCA 3 เชอร์แมน ปี 2017 ไม่ใช่แค่รถถังที่บูรณะใหม่แต่มันคือแคปซูลเวลาที่นำประวัติศาสตร์กลับมามีชีวิตอีกครั้ง เตือนใจเราให้ระลึกถึงความเฉลียวฉลาดและการเสียสละของคนรุ่นก่อน และเป็นแรงบันดาลใจให้คนรุ่นใหม่เรียนรู้และชื่นชมมรดกแห่งสงครามโลกครั้งที่สอง ไม่ว่าจะวิ่งอยู่กลางสนามในกิจกรรมย้อนยุค หรือจอดแสดงอย่างสง่างามใน